สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาเก็บอ่อมแซบ อ่อมแซบตำลึงหวาน เบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนะจ๊ะ หลายคนรู้แล้วแต่หลายคนก็ยังไม่รู้ พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัท เขาแนะนำถ้าพี่ยุ้ยไม่บอกนะคงยังคิดว่าเป็นวัชพืชอยู่เลย บำรุงสายตาบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี นะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆแต่จริงๆเวลาเขาติดดอกเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ร่วงตัวไหนก็เกิด แกงก็ได้น้องตุ๊กจังที่บริษัทของเรา เอ่อเอาไปแกงอร่อย เนี่ยเก็บเข้าไป ต้มจืด กินสดกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้หมดเลย ปลูกเอาไว้เยอะๆปลูกมากๆกินไม่ทันก็ไปทำปุ๋ยหมักเห็นไหม อืม ปลูกได้ต้องขยายเป็นเราจะได้มีอาหารอันนี้ดอกเขาก็กินได้ เนี่ยดอกเนี้ยหวานด้วยเขามีรสชาติหวานในตัว ใครที่กินดอกอัญชัน ใครที่ชอบกินดอกอัญชันจิ้มน้ำพริกลองกินดอกนี้ดูนะดอกของอ่อมแซบเนี่ย เขามีรสชาติหวานในตัวอร่อยไม่ต่างกันเลย เนี่ยเก็บไปกินกับ น้ำพริกส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆได้เป็นอย่างดี เก็บก่อน ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกนะจ๊ะ อ่อมแซ่บตำลึงหวาน เป็นอะไรที่ กินดีมีประโยชน์นะปลูกเองกินเองปลอดสาร ร่างกายไม่สะสมสารพิษด้วยอุ้ย เนี่ยเอาไปกินกับน้ำพริก แต่เดี๋ยวแยกก่อน แยกก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาเก็บ ไปต้มใส่มาม่าส่วนมากเราชอบใส่มาม่า ต้มจืดใส่หมูสับก็อร่อย ไปแกงอ่อมก็อร่อย พวกนี้ต้องเก็บเยอะๆเพราะเขายุบ พอใส่ ใส่ โดนความร้อนก็ยุบแล้ว เพราะฉะนั้นต้มจืดน่ะดี เอาไปผสมกับไอ้ตำลึงก็ได้ตำลึงตำลึงเถาอ่ะอืม นะจ๊ะ ปลูกพืชผักที่มันสามารถขยายได้ง่ายๆกินดีมีประโยชน์ ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคนเอาอันนี้มาใส่เลยเอาดอกไม้มาใส่เงี้ยเดี๋ยวจะเอาขึ้นปกคลิป นี่ดอกไม้กินได้นะ เห็นที่เขา ไอ้นั่นปะ ดอกไม้กินได้ กินดีมีประโยชน์ ไม่ต่างกับอัญชันหรอก ดอกเขาสวยดี เนี่ยอัญชัน ดอกเขาจะมีห้าสี สีชมพู สีบานเย็น นะ สีขาวสีเหลือง บ้านเราไม่มีสีเหลือง บ้านเรามีสีขาว นี่ เดี๋ยวเราจะทำอะไรหรือเปล่า เราจะเอาขึ้นปกคลิป นี่ จำเอาไว้ ว่าเวลา เราถ่ายคลิปเนี่ย เราจะต้องทำ ปกคลิปให้สวยๆ ดึงดูด ดึงดูด มันเพิ่มอัตราการ คลิก นี่นะ โอเค ไปละ แค่นี้นะ